ทีเด็ดบอลวันนี้ 25 พฤศจิกายน 2568 คัด 4 คู่เด่นจากศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก นำโดยเชลซีดวลบาร์เซโลนา แมนซิตี้พบเลเวอร์คูเซน ขณะที่นาโปลีเจอคาราบัก ส่วนสลาเวียปรากเปิดบ้านรับแอดบินเบา ตัวเต็งที่เด็ดบอลวันนี้เชลซีพบบาร์เซโลนา เชลซีชนะถึง 8 จาก 10 นัดหลังสุด และกำลังกลายเป็นคู่แข่งลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกเคียงข้างอาร์เซนอล ฝั่งบาร์ซ่าต้องบุกมาแบบไร้2สตาร์คนสำคัญ เปดรีและกาบี้ ที่บาดเจ็บทั้งคู่ ฟอร์มนอกม่านช่วงหลังก็ไม่นิ่ง จึงอาจเจองานหนักที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ เชลซีจะชนะบาร์เซโลนา คู่ต่อมาแมนซิตี้พบเลเวอร์คูเซน ความหวังลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกของแมนซิตี้สะดุด หลังบุกแพ้นิวคาสเซิลแต่ในศึกแชมเปี้ยนส์ลีกยังแข็งแกร่งเหมือนเดิม และด้วยฟอร์มแกร่งเฮในรัง 7 นัดรวด น่าจะมีคุณภาพมากพอเอาชนะเลเวอร์คูเซนได้ แมนซิตี้จะชนะเลเวอร์คูเซน คู่ต่อมานาโปลีพบคาราบัก นาโปลียืดสถิติไม่แพ้เกมเหย้าในแกนโชเซเรียอา 17 นัดติด หลังเปิดบ้านอัดอาตาลันตา และน่าจะต่อยอดฟอร์มยอดเยี่ยมต่อเนื่องในการเจอกับคาราบัก แชมป์ลีกอาเซอร์ไบจาน ที่เกมก่อนโดนแอตเลติกบิลเบาถล่ม 3-1 นาโปลีจะชนะคาราบัก คู่สุดท้ายสลาเวียปรากพบแอดบินเบา สลาเวียปรากยังตามหาชัยชนะเกมแรกในรอบแบ่งกลุ่ม แต่ด้วยการที่บินเบาฟอร์มตกอย่างหนัก แถมผลงานเกมเยือนย่ำแย่แพ้ถึง 4 จาก 5 เกมหลัง ทำให้เจ้าถิ่นมีโอกาสลุ้นคว้าชัยมากที่สุดในรอบนี้ สลาเวียปรากจะชนะแอดบินเบา